ครับท่านผู้ชมผมถ่ายคลิปกับช่อง
นะครับ
เอ็กซ์ ดี ศูนย์ เก้า วาย นะครับ
เออ
อย่าลืมกดติดตามเขาด้วย
เฮ้ยกลัว
เออแล้ว
แล้ว ศูนย์เก้า
เออ
วาย อี อี ด้วยนะครับ
ใช่เขาเป็นคนที่
เพราะผมเป็นแฮกเกอร์
ศูนย์ก็ไวขีดอีอีครับ
โอเคเรามาเล่นกันสามคน ไป
เข้าไปเลยบาสเร็วเร็วเร็ว
กูว่ามาแล้ว
ว่าอย่าลืมกดติดตามด้วยนะคร
นี่
อย่า
ับ
อย่าลืมนะ
ลืม อย่าลืมกู อย่าลืมกู
ออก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 ไป
มันสิบเก้า
เหรอ
กูไม่ออก
สิบแปดอยู่
โอเคฮะ
กูจะตอกซดๆตูดมึง
อืมผมน่ะเป็นแฮกเกอร์ผมแต่งตัวเป็นแฮกเกอร์ส่วนอันนี้จะอึ้มใส่ผมแล้วผมก็โดนสุดเฉยนะครับ แล้วผมจะเวลาผมด่าผมจะด่าว่า ได้เสียงไหมครับ
มึงด่าท่านผู้ชมเหรอ
ไม่มันอย่าบีบไปกูไอ้เหี้ย
เป็ดนี่แข็งแรงมาก
เอามานี่
แต่เสียดายเป็ดไม่มีกันไฟ
เอ่อไอ
ตุ้งตุ้งตุ้ง
เอ่อเมื่อกี้ไม่ได้พูด
เมื่อกี้
อะไร
เสียงอะไร
ทั้งนั้นเลยนะ
ไอ้กูไม่เปิดเลย
ไป ไป
ไปลุย
เฮ้ย
แมปอะไรเนี่ย
อะไรเนี่ย เฮ้ย
เฮ้ยถ้ามีคำหยาบเยอะก็ไม่ต้องดูนะ
เออ น่าจะ
รอกูด้วย มึงไม่รอกูเลย ไม่ชอบด่า
ช่วยนับเพื่อนรักที่สุด
รอกูด้วย เออกู ไม่ ไอ้แจ็คมึงวิ่ง
เช็คดิ
ได้เลย ตรงนี้จริงเหรอ
เฮ้ย
ไฟกระพริบไฟกระพริบ
เฮ้ย
ไปเช็คใช่ไหม พวกคุณอยู่ไหนกัน
ที่เราเลย
รอ เราด้วย
ผมเปิด
โอ้ซิกซิกอยู่ไหนวะ ช่วยกูด้วย
เออ ถ้าด้านบน
ช่วยกูด้วย
ถ้าเป็น ไอ้เพื่อนคนแบบไม่ตั้งใจ
มีกุญแจ
แต่อะไรไอ้บ้านเป็นทางไม่ใช่
จะบอกให้ว่ามึงเดินไปเลย
ไอ้เหี้ย
มึงเดินแล้วพรุ่งนี้เรา โอ้ยเป็นบังกู มีโอกาสก็ว่า เออ ตามเปรมไปแล้วกัน
เฮ้ยอันนี้ ใครมีกุญแจอ่ะ
น่าจะอยู่ในห้องแรกนะที่เราอยู่กัน
ใครเจอกุญแจไหม
กูรอมึง
เฮ้ย อ๋อนี่ไงเจอละ
มันมืดมากเลย
นี่นี่อยู่นี่
รู้ ตัวตัวตัวก่อน
ไปด้าน
มันจะไม่ต้องกลัว
แจ็คแจ็คที่ดูดเลือดเราวะ เรารอไปหมด เฮ้ยวัดดูนะเขาตามมา เป็นตาย จริงกูกูซ้ายขวาแต่ครั้งเนี้ย
เหรอ
เออสองสองรอบ
หวาน ไม่อยากจะเชื่อไปเล่นเก็บ
ดู ดูดูกูก่อน
ไป
สะใจมากเลย
ไอ้อังกินเต่าแตกเลย
แบบอะไรนะ โอเคเองเล่นก่อนเลย
ว้า
ทำไม
เพราะว่ากูจะไปถ่ายคลิป
โอ้เราตาย ขอจบลาแค่นี้ก่อนนะฮะบาย